สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตามนัด เจ็ดแปดเก้า นะครับ มาตามนัด เจ็ดแปดเก้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางของการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการนำข้อมูลไปใช้ทุกครั้งนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดน้ำนองมนุษย์ล่าฝัน วิ่งสายตจว สูตรของอาจารย์ได้เลขเจ็ดทุกท่านเลขเจ็ด อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลบนนะครับถ้าชอบเจ็ดก็กันได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง มาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหม วันที่ชัดเจนนะครับ สิบหก ห้า หก หก แนวทางของแอดน้ำนองครับวิ่งสายตจว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนชนสามสูตรของแอด Pk Pky งวดที่ผ่านมารูปแบบนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากทุกท่าน สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้สี่เก้าศูนย์ทุกท่านสี่เก้าศูนย์ ชอบก็รับไปพิจารณาดู ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แนวทางเด่นบนชนสามสูตรนะครับ สูตรของอาจารย์ได้สี่เก้าศูนย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสามรัฐครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นบนสูตรที่สี่ครับเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาฝากทุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางได้เนาะ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งหกทุกท่านศูนย์หนึ่งหก สถิติก็ไล่เรียงดูเอานะครับ แนวทางของแอดสามรัฐใบนี้เด่นบนสูตรสี่เลขเด่นสามตัว อีกใบหนึ่งครับใบนี้ชุดเด่นบนสูตรที่ห้านะครับเลขเด่นสามตัวเหมือนกัน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสองทุกท่านศูนย์หนึ่งสอง ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดหลักร้อยของอาจารย์นะครับ ชุดหลักร้อยของอาจารย์งวดใหม่อยู่ในส่วนตรงนี้ สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ตามนี้ครับ ต่อมาทุกท่านจำใบนี้ได้ไหมครับเป็นแนวทางเด่นบนล่าง เลขเด่นสามตัวของอาจารย์ตีเล็กเดินดีอยู่นะครับทุกท่านงวดที่ผ่านมามีหกกับหนึ่งที่มานะครับหนึ่งไปบนหกลงล่าง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้หกหนึ่งสามทุกท่านหกหนึ่งสาม ใครยังไม่มีเป็นของตัวเองแคปหน้าจอให้ไวครับ ตามนี้แนวทางเด่นบนล่างตลอดปีหกหกของอาจารย์ตีเล็ก ต่อมาจะเป็นแนวทางสี่ตัวมาตัวบนของแอดเบิ้มเบิกบาน สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสามเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ มาลุ้นกันทุกท่านตัวไหนจะมาวินมาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหน นำไปเก่งกันดูนะครับ สี่ตัวมาตัวบนสิบหก ห้า หก หก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบบนของอาจารย์ครับได้เลขเด่นทั้งหมด หกตัวทุกท่านได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า แนวทางของแอดเบิ้มเบิกบาน สิบบน จัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลหลักร้อยนะจ๊ะของคนบนฟ้าพารวย สูตรของอาจารย์ได้สองห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่หกครับทุกท่าน สองห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หก มาต่อกันที่แนวทางหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองของแอดเฮงเฮง งวดที่ผ่านมาอาจารย์ลงให้งวดแรกนะครับปรากฏว่า แนวทางของอาจารย์เข้าตรงตามตำแหน่งครับเข้าทุกตำแหน่งเลยหลักร้อยมีศูนย์หลักสิบมีหนึ่งแล้วก็หลักหน่วยมีเก้านะครับ หวยออกศูนย์หนึ่งเก้า ชุดนี้ผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือทั้งสามใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนสูตรที่สองงวดนี้จะเป็นงวดที่สองนะครับ หลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด เก้า หลักสิบของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักหน่วยของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ใครรอสูตรนี้แคปหน้าจอเอาครับ แนวทางของแอดเฮงเฮง ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นสูตรที่สองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างสูตรที่สองทุกท่านสูตรที่สอง งวดที่ผ่านมาหลักสิบ ของอาจารย์หลุดไปนะครับเข้าแต่หลักหน่วย หลักหน่วยของอาจารย์มีเลขห้าทุกท่าน งวดใหม่อาจารย์ใช้หลักสิบสูตรใหม่นะครับหลักสิบสูตรใหม่ สูตรของอาจารย์ได้สอง ห้า ห แปดศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกทุกท่าน จับเข้าคู่มัดรวมกันดูครับ สอง ห้า หก แปด ศูนย์กับหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แนวทางสิบหน่วยล่างสูตรที่สองของแอดเฮงเฮง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดสมดีทุกท่าน รูปแบบนี้ผมไปเห็นแนวทางของอาจารย์งวดก่อนเข้านะครับก็เลยนำงวดใหม่มาฝากทุกท่าน อาจารย์ก็จะมีเลขวินมาให้ครับ ได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ตัดดับขาดบนไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มีสอง สาม หก หลักร้อยของอาจารย์ได้ห้า แปด เก้า หนึ่งหลักสิบได้หนึ่งหลักหน่วยได้ห้า อาจารย์จับเข้าคู่มาให้ได้ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ตามนี้ ชอบก็แคปหน้าจอเอาทุกท่านไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านอันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบบนครบล่าง ของอาจารย์วิรัตนะครับ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้สาม สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง อยู่ด้านล่างตรงนี้สาม สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งครับ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์วิรัตแคปหน้าจอเอานะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนร้อยสิบหน่วยของแอดมังกรเดียวดาย งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองนะครับที่ผมลง จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับมีศูนย์ หนึ่งแล้วก็เก้า งวดก่อนหน้านั้นก็มาครบทุกท่านงวดที่ออกเก้าศูนย์หกเนาะ ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดของอาจารย์ประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สิบหก ห้า หก หก มาครบบนไหมของอาจารย์ได้เลขเด่นตามที่เห็นเลย ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่านเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้นครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดชอบก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบก็ผ่าน แนวทางของแอดมังกรเดียวดาย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยล่างมาครบสองตัวบนไหม เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าทุกท่านทั้งหมดเจ็ดตัว ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ตามนี้ครับมาครบสองตัวบนไหม ต่อมาก็สิบหน่วยล่างครับมาครบล่างไหม เลขเด่นของอาจารย์ให้มาทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้า แนวทางของแอดมังกรเดียวดาย ทั้งสามใบทุกท่าน เด่นบนครบบนครบสองตัวบนแล้วก็ครบล่างเนาะ แคปหน้าจอชุดนี้ไปครับ ต่อมาก็ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดมังกรเดียวดายนะครับเป็นข้อมูลเด่นร้อยบน วี เจ็ด เด่นสิบบน วี เจ็ด เด่นหน่วยบน วี เจ็ด แล้วก็เด่นสิบหน่วยบน วี สี่ ไม่งงนะครับ สายมือครับเด่นหลักร้อยของอาจารย์อยู่ตรงนี้แคปหน้าจอเอาทุกท่านได้เรียงดูได้ อันนี้หลักสิบบนครับ สองใบด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลดับอ่าขออภัยเด่นหน่วยนะครับ เด่นหน่วยกับเด่นสิบหน่วย วี สี่ ตามนี้ครับผมรวมมาให้ประมาณนี้เนาะแนวทางของแอดมังกรเดียวดาย ทุกท่านแคปหน้าจอไปแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม ต่อมาครับเด่นสิบหน่วยบนจะมีอยู่สองใบนะครับ ใบเมื่อสักครู่นี้ก็คือใบนี้นะครับ วี สี่ ได้เลขเด่นสี่ตัว อีกสูตรหนึ่งก็คือใบฝั่งทางขวานะครับอันนี้เด่นสิบหน่วยบนเฉยๆ เลขเด่นสี่ตัวเหมือนกันงวดใหม่ได้สอง สาม สี่ ห้า ตามนี้ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนอเลขเด่นสี่ตัวของแอดตา สูตรของอาจารย์ได้ แปดสองห้าเจ็ดนะครับทุกท่านแปดสองห้าเจ็ดคู่โต๊ดของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ทั้งหมดหกชุดนะครับหกสอง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดตามนั้นครับ แนวทางของแอดตา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดหนึ่งนะครับ หน่วยบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ หก แปดทุกท่านก่อนหน้านั้นผมลงหลักสิบของอาจารย์ไปแล้ว มัดรวมกันดูนะครับ แนวทางสิบบนแล้วก็หน่วยบนของแอดหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางเด่นหน่วยบนของอาจารย์เกษมนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่งสองอยู่ด้านล่างสุดงวดใหม่ ตามนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลวิ่งล่างของแอดเก้นะครับสูตรของอาจารย์ได้เก้ากับศูนย์ทุกท่านเก้ากับศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางสูตรเด่นสอนอล่างเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เสือคิมงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มีเลขห้า เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออกหกห้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา เด่นสอนอล่างของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ วันที่อยู่ด้านล่างชัดเจน แนวทางของอาจารย์เสือคิมครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ